สวัสดีครับวันนี้ Mazda CX-5 นะครับ ติดตั้งตะแกรงบรรทุกสัมภาระบนหลังคารถของ Thule นะครับ เป็นตัว Thule Canyon XT นะครับ พร้อมกับชุดขาจับคานขวางของ Thule เช่นกันนะครับ ชุดขาจับคานขวางตัวนี้นะครับ เป็นตัวตรงรุ่นไม่ดัดแปลงไม่เจาะตัวรถนะครับ ยึดเข้ากับรูเดิมของรถนะครับ ไม่มีการเจาะเพิ่มนะครับ ตัวขาจับนะครับก็จะมีกุญแจล็อกกันขโมยให้ทั้งสี่ด้านนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวตะแกรงนะครับ วัสดุจะเป็นเหล็กนะครับ ข้างในก็จะมีฝาปิดพร้อมกุญแจล็อกนะครับ ตะแกรงสามารถถอดเก็บได้เมื่อไม่ได้ใช้งานนะครับ ออกแบบมาให้ฟิตพอดีกับตัวรถนะครับ รับน้ำหนักได้สูงถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้สามารถบรรทุกสิ่งของได้หลากหลายนะครับ เช่นอุปกรณ์ติดตั้งแคมป์ อุปกรณ์กีฬากระเป๋าเดินทาง หรือว่าอื่นๆนะครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ description หรือคำอธิบายด้านล่างได้เลยนะครับ มีช่องทางการติดต่อร้านทุกช่องทาง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ